ค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ เช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ สามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย หรือใครสนใจสมัครสมาชิกนะมี ห้าสิบบาท แปดสิบบาท และ หนึ่งร้อยบาทนะคะ สมัครทาง YouTube นะคะ แล้วก็แคปหลักฐานไปดูดวงฟรีได้ทางไลน์ หรือใครจะกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks ใต้คลิปด้านล่างก็ได้เช่นกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลย เช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่า ฉันรู้นะว่าเธอเองก็ยังมีความหวังในหลายๆเรื่อง ความหวังในชีวิต ความหวังในเรื่องของความรัก ความหวังในเรื่องของความสัมพันธ์ คือมันมีปัญหา ความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหา มันมีการรอคอย มันมีอะไรที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันคลาดเคลื่อนอยู่หลายอย่าง เธอเองก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น แล้วก็เป็นคนที่มีความเอาแต่ใจในตัวเองระดับหนึ่ง ฉันเองก็เป็นเช่นกัน เราอาจจะมีเรื่องของการแตกต่างในเรื่องของอายุหรือทัศนคติ แต่สิ่งที่เราเหมือนกันคือความงอแงความดื้อ ซึ่งตอนแรกๆก็อาจจะคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นปัญหา แต่พอนานๆไปอ่ะมันกลายเป็นว่าความดื้อของเราเนี่ยมันกลายเป็นปัญหาของความสัมพันธ์ ทีเนี้ยเราก็จะต้องมาปรับความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นหรือให้มันพอดีกว่านี้ แต่เธอเนี่ยอาจจะไม่ได้ยอมอ่อนข้อขนาดนั้นนะ เพราะเธอก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูง ทีเนี้ย มันก็เลยต้องมาหาจุดกึ่งกลางว่าจะทำยังไงให้เธอไม่ได้ยอมฉันมากเกินไป ฉันไม่ได้ยอมเธอมากเกินไป ความสัมพันธ์เข้ากันได้มากกว่านี้ ฉันเองก็พยายามจะหาจุดในการพัฒนาตัวเองปรับปรุงตัวเองอยู่ เพราะฉันเองก็ยอมรับว่ายังอยากไปต่อในความสัมพันธ์ เพราะความสัมพันธ์นี้มันก็ทำให้ฉันมีความสุข ฉันก็ชอบเธอมากๆนะ ยอมรับจากความรู้สึกจากใจเลยว่า ก็อยากจะเห็นการไปต่อของเรา อยากจะอยู่ด้วยกันไปนานๆ จนสร้าง เอ่อ เป็นแฟนสร้างครอบครัว แล้วก็อยู่ด้วยกันไปจนแก่ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะปรับยังไง ฉันยอมรับจากหัวใจนะว่าฉันชอบเธอ แล้วก็ฉันก็รักเธอจริงๆ อันนั้นมันเป็นความรู้สึกจริงๆนะ แล้วก็อยากจะปรับตัว อยากจะมีเธอในชีวิต อยากจะให้เรามีกันและกันแบบเนี้ย รู้ว่ามันไม่ง่าย แต่ฉันก็จะพยายาม ฉันแค่อยากรู้ว่าเธอจะพยายามไปด้วยกันหรือเปล่า ถ้าพยายามคนเดียวมันอาจจะไปไม่รอด แต่ถ้าเราช่วยกันพยายาม ฉันคิดว่ามันน่าจะรอดแน่นอน เพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็อยู่ที่เธอแล้ว ว่าเธอจะเลือกไปต่อหรือเธอจะเลือกห่างกันไป เธอจะไปต่อหรือเธอจะไป หรือเธอจะหยุดความสัมพันธ์ ฉันให้เธอเป็นคนตัดสินใจ ถ้าเธอเลือกที่จะไป ฉันก็จะไป เพราะจริงๆฉันอยากไปแน่นอน ไม่ได้อยากปล่อยมือเลยแม้แต่สักวินาทีเดียว แต่ทีเนี้ยมันก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเธอด้วย แต่ฉันก็แอบหวังนะ ว่าคำตอบของเธอเนี่ยคือจะไปด้วยกัน ขอหวังได้ไหมล่ะ เพราะว่าฉันลึกๆฉันก็ยังมีความหวังอยู่ นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ราศีกุม ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็จะมีธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ที่โดดเด่นออกมา ทีนี้เรามาดูว่าอะไรที่มันเสริมดวงความรักของคุณกับเขานะคะ ให้เข้าใจกันมากขึ้น การหาเวลาไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ไปเที่ยวสถานที่ธรรมชาติ ไปสถานที่ใหม่ๆที่ไม่เคยไปนะคะ ไปทำอะไรที่มันตื่นเต้นผจญภัยนะคะ มีความเซอร์ไพรส์กันบ้างนะคะ ไม่จำเจ หรือมีอะไรที่ทำให้ต่างฝ่ายต่างประหลาดใจนะคะบ้าง อืม หรือถ้าคุณไม่ได้ไปไหนด้วยกัน คุณอาจจะต้องลงสถานที่ท่องเที่ยวที่คุณไป หรือกิจกรรมอะไรที่คุณทำใหม่ๆบ้างนะคะ เพื่อที่มันจะเป็นการดึงดูดกระตุ้นให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะคะ มันจะได้ผ่อนคลาย ถ้ามีโอกาสนะคะ พากันไปเที่ยวนะ ไปสถานที่อะไรที่คุณไม่เคยไปก็ได้ หรือถ้าคุณเคยไปแล้ว แล้วมันมีความสุขกับสถานที่นั้น พากันไปอีกรอบก็ได้นะคะ มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาดีขึ้น ประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ใครสนใจสมัครสมาชิกนะคะ มี ห้าสิบ บาท แปดสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาท สมัครแล้วอย่าลืมแคปหลักฐานไปดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะคะ วันนี้ไปก่อน ขอให้เพื่อนๆมีความสุขสมหวังทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย